เนื่องจากประเทศเราเข้าสู่ยุคสกาวิไลนะครับ ใน กษัตริย์ลำดับที่10นะครับ ยุคนี้เป็นยุคที่ เรียกว่าเป็นรัฐพุทธเกิดขึ้นเลยนะฮะเป็นรัฐพุทธการปกครองแบบพุทธที่ ประชาชนปกครองตนเองนะครับ ปกครองตนเองได้เลยไม่ต้องใช้ตัวแทนแล้วจบยุคตัวแทน เกิดยุคใหม่เป็นยุคสกาวิไลที่ ทุกอย่างใหม่เอี่ยมอ่องหมดใหม่แวววาวสู่สกาวิไลทุกวงการใหม่หมดเลยเรียกว่าเป็นประเทศไทยที่ท่านไม่เคยรู้จักมาก่อน นะมีมาตรฐานใหม่แบบใหม่ เพราะฉะนั้นขอเชิญประชาชน สมัครเข้ามาเป็นประชาชนไทยมหาอำนาจนะฮะ ทิ้งประชาชนไทยเดิมที่เราเป็นอยู่นะทิ้งไปเลยนะครับสมัครมาเลยนะครับแล้วปฏิบัติตาม เพื่อให้ เป็นไปตาม หมายกำหนดการเช่นวันที่10 ธันวานะครับ รัฐบาลตู่ก็ลงนะฮะรัฐบาลเฉพาะกาลเกิด นะครับ วันที่28 ธันวานะฮะก็เป็นวันที่ ประเทศไทยควรจะ เฉลิมฉลองนะฮะเพราะว่ารอไอ้ พระเจ้าตากหนึ่ง ประกาศเป็นอิสระประเทศเป็นอิสระ นะพอ28 ธันวาแล้วก็ ประกาศเหมือนกันนะประเทศ เป็นการปกครองแบบใหม่ที่ประชาชน เป็นอิสระเลยคือ ปกครองตนเองได้เลยนะครับเป็นแบบนี้ นะครับ นี่คือการกู้ คนไทยพระเจ้าตากหนึ่งกู้ แผ่นดินเป็นอิสระ แต่ตัวบนแผ่นดินปัจจุบันนี้ไม่เป็นอิสระเป็นทาส ในระบบทุนนิยม เพราะฉะนั้นพระเจ้าตากสอง กระบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองก็มากู้คนไทย ให้เป็นอิสระ เป็นอิสระที่สามารถปกครองตัวเองได้ นะครับ นะฮะแล้วก็มีเงินทุนสำรองบุคคล นะคนละ12 ล้านบาทโดย ระบบใหม่นี่มองประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำ มองประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำได้อย่างไร แล้วอะไรมา ค้ำประกัน ก็จะมีระบบการค้าใหม่ขึ้นมาค้ำประกันนั่นเอง นะครับ ระบบการค้าใหม่นี่แหละครับจะทำให้ มนุษย์ทองคำเนี่ย รักษาความเป็นมนุษย์ทองคำ ไป ตลอดเรื่อยๆคือพูดง่าย ราคาไม่ตกหรือค่าเงินไม่ลด ไม่เกิดเงินเฟ้อ นะครับ แล้วก็ไม่มี NPL นะครับ แบบนี้ นะครับ เราจะสกัดกั้นเงินเฟ้อกับ NPL นะครับ ด้วยการทำการค้ากันในระบบภายในของเรา ให้มันแข็งแกร่งให้มันโตมันก็จะยั่งยืนนะครับ ความมั่งคั่งเมื่อมันโตแข็งแกร่งยั่งยืน ไม่รั่วนะครับ หรือไม่เป็นภาระ ก็เรียกว่ามีความมั่งคั่งจากการค้าขายกันแบบกำไร เล็กๆน้อยๆไม่มีการผูกขาดมันจึงมาเฉลี่ยกำไรกันเล็กๆน้อยๆ ก็คือยั่งยืนไปด้วยกันยาวนาน เนี่ยเป็นแบบนี้เป็นระบบการค้าแบบนี้ แล้วก็ไปมีชีวิตอยู่4สไตล์ก็แล้วแต่ ใครจะเลือก อยู่สไตล์ไหนก็เลือกหมุนเวียนกันไป นะครับ ไปดูรายละเอียดในแต่ละตอนแล้วกัน ตอนนี้ขอเชิญท่านที่มีรายชื่อ เป็นรัฐบาลเฉพาะกาลก็แสดงตัวแสดงตน มาเพื่อร่วมแถลงการ กับขบวนกู้ชาติประชาตัก2ของแอดธรรมาธิปไตย ขอเชิญทุกท่าน สร้างชาติกันใหม่ครับและที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีครับ